ข้อมูลครบถ้วนมาก ๆ ครับผม ขอถามเพิ่มเติมนะครับ ผมลังเล ระหว่าง Daikin กับ Carrier ขนาด 12,000 BTU ปี 2026 ระหว่างรุ่น Sabai FTKB-Z กับ Copper Ion แนะนำเป็นรุ่นไหนแบรนด์ไหนดีครับ ถ้าเป็นของปี 2026 นะคะ
Daikin รุ่น Sabai ในขนาด 9,000 ถึง 12,000 BTU เนี่ย จะเปลี่ยนจากรหัสรุ่น FTKB-Z เป็น FTKB-A ค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ปี 2026 ค่ะ
ซึ่งระหว่างรหัสรุ่นขีด A กับขีด Z ค่ะ จะต่างกันตรงกล่องแผง PCB ค่ะ รูปแบบใหม่ จากเดิมขีด Z ว่าเล็กแล้ว 4มิลลิเมตรอ่ะ รูปแบบใหม่ของปี 2026 รหัสรุ่นขีด A ค่ะ เล็กลงไปกว่าเดิมอีก ก็คือเปลี่ยนจาก 4 มิลเป็น 1มิลลิเมตร ออกแบบรูให้มีขนาดเล็กลงค่ะ เพื่อป้องกันจิ้งจกเข้าสู่แผงวงจรค่ะ ส่วนถ้าถามว่าเลือกเป็นรุ่นไหนดีระหว่าง 2 รุ่นนี้ 2 แบรนด์นี้ระหว่าง Daikin รุ่น Sabai กับ Carrier Copper Ion ค่ะ ไปดูส่วนต่างกันว่ามันจะมีอะไรที่ต่างกันบ้างระหว่าง 2 รุ่นนี้ใช้รุ่นไหนดีล่ะ อย่างแรกเลยที่ต่างกันเลยก็คือว่าในแบรนด์ Daikin รุ่น Sabai ค่ะ จะไม่มีแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 มาให้ค่ะ แต่ Carrier Copper Ion เนี่ยมีระบบฟอกอากาศค่ะ ด้วย X Ionizer ค่ะ คล้ายๆกับรุ่นท็อปของ Carrier X Inverter Plus เลยค่ะ มีระบบฟอกอากาศด้วย X Ionizer ด้วยการปล่อยประจุ เพื่อทำให้อากาศนั้นบริสุทธิ์มากขึ้นค่ะ ซึ่งจะเป็นการกำจัดฝุ่น PM 2.5 แล้วก็สิ่งสกปรกในอากาศได้ค่ะ แต่ใน Daikin รุ่น Sabai ค่ะ จะไม่มีแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 มาให้ ซึ่งก็ทำให้ 2 รุ่นนี้ค่ะ ต่างกันตรงการกรองฝุ่น PM 2.5 ค่ะ แต่ส่วนตัวคิดว่าในการกรองฝุ่นเนี่ย ถ้ามากับเครื่องปรับอากาศส่วนตัวคิดว่ามันก็น่าจะช่วยไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ค่ะในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ถ้าจะเน้นเรื่องการกรองฝุ่นจริงๆเนี่ย ซื้อเครื่องกรองฝุ่นแยกต่างหากจากเครื่องปรับอากาศจะดีกว่าค่ะ ที่มันแบบเป็นเครื่องกรองฝุ่นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ว่าจริงๆแอร์มันก็มีไว้ในการทำความเย็นค่ะ ในเรื่องการกรองฝุ่นเนี่ยถ้าจะเน้นประสิทธิภาพดีๆ ไปซื้อเครื่องกรองฝุ่นน่าจะดีกว่าค่ะ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ซึ่ง Daikin รุ่น Sabai เนี่ยไม่มีระบบฟอกอากาศ แล้วก็ไม่มีแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 มาให้ค่ะ แต่ใน Carrier ค่ะ Copper Ion เนี่ยมีระบบฟอกอากาศด้วย X Ionizer ค่ะ แล้วก็มีแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 มาให้ค่ะ แล้วก็อย่างที่ 2 นะคะที่ต่างกันเลยก็คือว่า Daikin รุ่น Sabai ค่ะ จะยังไม่สามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ค่ะ แต่ใน Carrier Copper Ion เนี่ยสามารถที่จะสั่งงานผ่านมือถือได้ แต่ที่บ้านคุณจะต้องมี Wi-Fi รองรับนะคะ ถ้าคุณใช้สั่งงานผ่านมือถือด้วยเนี่ยอาจจะมีระบบแจ้งเตือนกลับไปยังศูนย์บริการเมื่อแอร์คุณมีปัญหาค่ะ นี่ถือว่าเลิศมากๆเลยนะคะถ้าแอร์คุณมีปัญหาเนี่ยมันจะแจ้งเตือนกลับไปยังศูนย์บริการโดยตรงเลย ศูนย์บริการจะติดต่อกลับมาหาคุณอีกทีหนึ่งค่ะ ก็อย่างที่ 3 ที่ต่างกันเลยก็คือว่า Daikin เนี่ยบานสวิงได้แค่ขึ้นกับลง แต่ว่า Carrier Copper Ion เนี่ยบานสวิงขึ้นลงซ้ายขวาได้หมดเลยค่ะ ส่วนอย่างอื่นๆก็มีคล้ายกันเลยค่ะ ระหว่าง 2 รุ่นนี้ ส่วนเรื่องความประหยัดไฟค่ะ Daikin จะประหยัดไฟกว่าค่ะ เพราะว่า Daikin เนี่ยค่าเสียจะสูงกว่าค่ะทำให้ประหยัดไฟมากกว่าค่ะ แต่ว่ายกเว้นในขนาด 15,000 BTU ค่ะที่ 2 รุ่นนี้เนี่ยค่าเสียเท่ากันค่าประหยัดไฟเท่ากันค่ะ ใน BTU อื่นค่ะ Daikin จะประหยัดไฟมากกว่าค่ะ ค่าเสียสูงกว่าค่ะ ไฟก็ต่างกันไม่ค่อยเยอะค่ะ จากการดูเทียบแล้วเนี่ยต่างกันประมาณปีละ100กว่าบาทหาร12 ก็ตกเดือนละไม่กี่บาทเองค่ะไฟต่างกันนิดเดียวเองค่ะปีละ100กว่าบาทค่ะจากการคำนวณ 8 ชั่วโมงต่อ 1 วันนะคะ จากทางเว็บกฟผค่ะ ส่วนเรื่องการรับประกันนะคะ Carrier รุ่น Copper Ion เนี่ยจะรับประกันฟรีอะไหล่ให้ 3 ปี ค่าแรง 3 ปี คอมเพรสเซอร์ยาวๆไปเลย 7 ปี ส่วนของ Daikin เนี่ยการรับประกันมันจะแยกย่อยค่ะ ตามนี้เลยค่ะในรุ่นสบายค่ะ รับประกันตามนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะคร่าวๆแต่ถ้าต้องการรายละเอียดข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินไมล์ลงรายละเอียดส่วนนั้นเพิ่มเติมให้อีกทีนึงค่ะอ๋อส่วนเรื่องราคานะคะลืมพูดถึงเรื่องราคาไปเลยค่ะ Daikin ราคารุ่นนี้รุ่นสบายราคาดีกว่าค่ะ ก็คือราคาถูกกว่าค่ะ จะถูกกว่า Carrier Copper Ion ประมาณ พันกว่าบาทค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ